สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะครูก็จะมาอัดคลิปแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีวันนี้ก็จะเป็นไพ่เก้าดาบนะคะเอกสารที่ประกอบการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดอีกาทาโร่นะคะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีเวลาถ้าเราได้ไพ่เก้าดาบเนี่ย เออมันก็ง่ายๆเลยคือในหน้าไพ่เนี่ยเขาจะพูดถึงในลักษณะตรงที่ว่าเอ่อบางทีหน้าไพ่เขาจะพูดถึงว่าเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะเป็นความวิตกกังวลเป็นอารมณ์แบบผู้หญิงหรืออะไรต่างๆในขณะเดียวกันเราสามารถนำความหมายนี้มาใช้ได้ในลักษณะตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย คนที่จะช่วยเราแก้ปัญหาได้เนี่ยก็เป็นเพศหญิงดังนั้นก็กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องไปขอคำปรึกษาคนที่ อาจจะเป็น รุ่นพี่เป็นซีเนียร์ในที่ทำงานหรือคนที่เขาอยู่มานานกว่าเราในบริษัทนี้ก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้อีกในหนึ่งนะคะมันแปลว่าประสบการณ์ในการทำงานพลาดเราอาจจะสอบถามใครก็ได้นะคะว่าเอ้ยใครเคยมี ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นบ้างจะแก้ยังไงอะไรยังไงเราอาจจะสอบถามเขาได้นะคะส่วนอีกในหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะที่เราทราบว่าไพ่ใบนี้มันจะแปลเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการซุบซิบนินทาใช่ไหมคะในกรณีนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปนั่งฟังเรื่องซุบซิบนินทาแต่ว่ามันใช้ในลักษณะตรงที่ว่า ตัวเราเองอ่ะ อาจจะเหมือนกับไปตามดูข่าวแหล่งข่าวดูแบบเหมือนพูดคุยกันว่าเอ๊ะใครเขา ที่เคยมีปัญหาแบบนี้หรือแบบเออเขามีเทคนิคในการแก้ไขปัญหาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้มีการบอกเราอาจจะต้องแบบสอบถามจากผู้คนว่าเอ๊ะ โน่นนี่นั่นอะไรยังไงนะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วครูต้องบอกเลยว่ามันก็จะคล้ายๆกับตรงที่ว่าเราไปถามปัญหาแต่ที่บอกว่ามันต่างกันอยู่นิดนึงอ่ะคือบางครั้งในบางคนน่ะเจอปัญหาแล้วมันไม่มีใครคอยบอกคือดังนั้นเราอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าค่อยๆเตาะไปถามทีละคนถ้าเกิดในกรณีตรงที่ว่ามีปัญหาตอนแรกเลยแล้วถามผู้หญิงคนใดคนหนึ่งที่เป็นซีเนียร์ได้มันก็จบแต่ในบางคนน่ะอาจจะแบบโดนกลั่นแกล้งในที่ทำงานหรืออะไรประเภทนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องอาจทยอยไปตะล่อมถามทีละคนทีละคนหรือบอกตรงที่ว่าเออในอดีตมีใครเคยมีปัญหาอย่างนี้ไหมแล้วเขาแก้ไขยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะเอ่อทีนี้ถ้าเกิดในกรณีไพ่หัวกลับเนี่ย <coughs> ในกรณีไพ่หัวกลับเนี่ยเขาจะพูดถึงตรงที่ว่า ตัวเราเองอ่ะ เออเราจะทราบวิธีแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะมาในทิศทางใดก็ได้อาจจะเป็นแบบเราพูดเปรยๆแล้วก็เจอหรือบางทีเราอาจจะไป search บนอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเก้าดาบหัวกลับเนี่ยมันจะง่ายกว่าเก้าดาบหัวตั้งเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับ มีคนเขาเคยมีปัญหาแบบนี้แล้วอาจจะประกาศแจ้งไว้แล้วหรือบางทีเราแค่คุยคุยแค่คนแรกอ่ะก็ทราบแล้วว่าจะแก้ปัญหายังไงซึ่งมันก็ง่ายกว่าหัวตั้งหัวตั้งนี่แบบต้องใช้กลยุทธ์หลายรูปแบบมากมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไป เอ่อขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงหรือเอ่อ ใครเคยทำแบบผิดพลาดซ้ำๆหรือว่าต้องไปแสวงหา ด้วยตนเองว่า ใครที่เขามีประสบการณ์อย่างนี้คือเก้าดาบเนี่ยบางทีมันเหมือนกับ คนไม่บอกวิธีแก้แต่จะเป็นลักษณะว่าเออฉันเคยเกิดปัญหาเออคนนั้นเคยเกิดปัญหานะคนนี้เคยเกิดปัญหานะแต่ว่าไม่มีใครบอกมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องไปแบบ เหมือนเป็นนักสืบอะเหมือนเป็นโคนันนิดนึงก็ไปไล่ถามทีละคนว่าเออคนที่ทำมาก่อนเขามีปัญหายังไงหรือคนที่เขาออกไปแล้วเขามีปัญหาอะไรเหรอหรืออะไรประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะหวังว่าก็คงได้รับความรู้ไปนะคะจากการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีจากไพ่เก้าดาบนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ